พ่อค้าทำไมมีกลิ่นเหม็นเน่าตัวตัวเนี่ย อีไม่เอาแล้วพ่อค้าอะไรบังคับให้คนซื้อไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอยากลองดีใช่ไหม
เนี่ยใกล้ได้เวลาโรงเรียนเลิกแล้ว นี่วันนี้ยังไม่ได้หาอะไรเตรียมไว้น้องเฟิร์สกินตอนกลับมาจากโรงเรียนเลยนี่นา จะไปซื้ออะไรไว้ดีอะเนี่ยกลับมาจากเรียนแล้วหิวทุกวันเลยเด็กคนนี้เนี่ย
ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างไหมครับขายถูกๆนะครับ ไก่ย่างไหมครับ
อ้าว พ่อค้าขายไก่ย่างนี่นะแหมพอดีเลยมาได้จังหวะพอดีเลยโอ้ดูสิใส่ชุดโกโกวาซะด้วยแหมน่าสนใจจังเลยต้องลองไปช่วยซื้อแล้ว
ไก่ย่างไหมครับไก่ย่างไหมครับขายถูกๆนะครับ
อ๋อพ่อค้าหยุดหน่อยเนี่ย แหมน่ากินจังเลยเนี่ยพ่อค้าก็สุดหล่อเลยเนี่ยดูสิใส่ชุดโกโกวาซะด้วยแหม
สนใจรับกี่ไม้ดีครับขายถูกๆกันนะเนี่ยไม้ละห้าบาทเอง
เออโอ้ โอ้ถูกจังเลยเนี่ยแค่ไม้ละห้าบาท ทำไมขายถูกอย่างนี้อ่ะ
เอาไปทั้งถาดเลยครับ ทั้งหมดราคาสามสิบบาทนะครับ
โอ้โหแหมถูกจังเลยโชคดีจังเลยฉันวันนี้ น้องเฟิร์สกินอิ่มแปร่เลยนี่ พ่อค้าทำไมมีกลิ่นเหม็นเน่าตัวตัวเนี่ย อีดูสิมีไข่แมลงวันติดอยู่ที่ที่ที่ไก่ด้วยอะเนี่ยเอาคืนไปพ่อค้าฉันไม่ซื้อแล้วถูกก็ไม่เอาแล้วเอาไปเลยเอาไม่เอาแล้วแหละ
เอา ไม่ได้
อืม
บอกว่าจะซื้อก็ต้องซื้อเอาไป
ไม่เอาจะกินก็ได้ไงเนี่ยมันเน่าแล้วด้วยดูดิไข่แมลงวันเต็มเลยเนี่ยเหม็นก็เหม็นแล้วเอาไปเลยฉันไม่ซื้อหรอกนะเอาไปจ้ะ
ต้องซื้อ ไป
ไม่เอาแล้วพ่อค้าอะไรบังคับให้คนซื้อไม่เอาแล้ว
เฮ้ยอยากลองดีใช่ไหม
อ้าว โอ๊ยโอ๊ย อย่าอย่าอย่ายิงอย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะเออเออ ซื้อก็ได้จ้ะเออ อุ้ยอุ้ยซื้อซื้อก็ได้จ้ะ
มาเอาไปเลยนะกินโชว์ฉันด้วยล่ะฉันอยากรู้ว่าจะตายไหม
จะจะจะให้ฉันกินกินโชว์ด้วยเหรอลูก
ก็ใช่ดิสิก็ทำให้ทำให้ฉันโมโห
เออเออ
เอาไปกินโชว์
มีมีไข่แมลงวันนะเออแล้วก็ก็เน่าด้วยนะ
ไป
จะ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  กินไก่ไก่เน่า กินไก่เน่า
ห้ามใครกินไม่หมด
โอ้จ้า จ้าจ้าจ้า กินกินกินจ้า อยากกินไก่เน่า เหม็น
อันนี้สุดเราก็ขายไก่เน่าได้
โดนบังคับให้กินไก่เน่า โอ้ยไอ้เจ้าโกโกวาบ้านั่นบังคับให้ฉันกินไก่เน่าดูสิท้องเสียด้วยปวดท้อง ไม่รอดแน่ฉันงานนี้
เอ้ายายเป็นอะไรไหมครับ
เอาเฟิร์สกลับมาจากเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่ครับเนี่ยผมอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะมาหาของกินบ้านยายครับ
ยายอ่ะวันนี้อะลูกไม่มีอะไรให้น้องเฟิร์สกินหรอกลูกเนอะ เพราะยายอ่ะจะซื้อไก่เจ้าพ่อค้าโกโกวานั่นอ่ะมันขายไก่เน่าให้ยาย มันบังคับให้ยายกินไก่เน่าดูสิยายท้องเสียเนี่ยไม่ไหวแล้วยาย
งั้นเดี๋ยวผมไปซื้อขนมกินเองก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมอ่ะซื้อน้ำเกลือมาให้ยายด้วยนะครับ
ขอบใจมากนะลูกนะโอ้ยมาอีกแล้วพ่อลูก ไม่อยู่แล้ว